ณที่บ้านแห่งนี้เขามีการลือกันว่ามันมีผีสิงอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาค้นหาว่าผีนี้เนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งเอาตามความจริงเนี่ยคือมันก็ไม่ได้มีผีที่บ้านเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เพียงแต่ว่ามันเป็น map lobby ครับของเกมนี้ครับ เกม Short Creepy Story นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมี story เป็นแนวผีหลายอันมากนะครับ ตั้งแต่ Night Shift on Road เก้าสิบ Dollhouse Vanishing of Karen เอ้ย Karen Carter Night Cleaner แล้วก็ Stair of Horror นะครับ วงเล็บว่าไม่ใช่ในเรื่องด้วย ประมาณว่ามีสี่เรื่องครับในเกมนี้นะคุณผู้ชมครับ ถ้าไม่นับ Stair of Horror นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นนะครับทีละตัวนะคุณผู้ชม วันนี้อาจจะเริ่มจาก Night Cleaner ก่อนนะครับ ในวันนี้นะครับ แหมซึ่งโตตัวเกมได้บรรยากาศมากเลยวะ <laughs> โอเค ออกมาก่อน ต้องหาด่าน Night Cleaner อันไหนวะ นี่ปะ อันนี้ อ๋อ เป็นมินิเกม Dollhouse โอเค เดี๋ยวหาก่อน หาตัว Stair ไม่ใช่ Stair ดิ Night Cleaner นี่ไงอยู่นี่ เป็นเนื้อเรื่องครับ สองจุดศูนย์ ด้วย เดี๋ยวลองดูก่อน เรื่องนี้จะเกี่ยวกับอะไรอยากรู้จริงๆ แต่จากชื่อน่าจะเดาออกเนาะ ไหนดูดิ เรื่องราวเกี่ยวกับคืนที่คนทำความสะอาดเนี่ย อะไรอะเข้าไปในบ้านอ่านอ่านไม่ทัน เราเจอบางอย่างโดนปลุกขึ้นมา อะไรว่าโดนปลุก ไม่ใช่ผีใช่ไหมโอ้โห หน้าตาดูดิ <laughs> กด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์ อ๋อ แล้วก็ดูวิธีการในนี่ โอเค ใส่หูฟังด้วยเป็นการเล่นที่ดีที่สุด ทำไมต้องเจอแต่เกมผีน่าเล่นวะช่วงเนี้ย <laughs> เกมธรรมดาไม่มีเกมไหนน่าเล่นเลยนอกจากเกมผี มา จะตายไหมเนี่ย พระเจ้า โอเค เข้าเกมมาแล้ว โอ้โห first person ด้วยภารกิจมีอะไรบ้าง มีข้างทางเข้าห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องครัว hallway ออฟฟิศห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ โอเคทำความสะอาดเนาะเอ้ย โอ้ <laughs> ไอ้บ้า แค่เริ่มมันก็เอาแล้ว ขอเก็บก่อน เก็บไว้ไหนวะ อ๋อใส่ถังขยะแหม ง่ายๆ งานแค่นี้โถเอ้ยอะไรอะอะไรอะ The door to the room is อ้าว เปิดไม่ได้ด้วยประตู โอ้ไม่อยากถูเมื่อกี้เมื่อกี้ถูมาแล้วมันสปอนเลยอะ <laughs> ขอทิ้งขยะก่อน ทิ้งขยะ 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 มันจะมาจงมาจำไหมเนี่ย อย่านะ มันก็ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ โอเค เหลืออะไรบ้าง อันนี้น่าจะฮอลเวย์ เหลืออีก สี่ชิ้น ทำไมถังขยะอยู่ไกลจังวะ <laughs> เออ โอ้ เสียงมันก็บิ้วเกิน อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ น้ำไฟ อ๋อ ขอโทษ บ้านบ้าอะไรติดไฟตรงกำแพงบนหลังคาไม่ติด เออ ประหลาดประหลาด โอเค แค่ทิ้งขยะ โอ้ย เหลือตั้งหลายห้อง พระเจ้า <laughs> นี่มันแค่น้ำจิ้มเองนะ นี่โตนี่ต้องไปกินมื้อหลักอีกต่างหาก ไปเจอผีตัวหลักอีก พระเจ้า โอเค หมดแล้ว ถูพื้นดีกว่า ถูพื้น โอเค เรียบร้อย ทางเข้าไปแล้ว ต่อไปห้องต่อไป เย้ย ฟ้าอ๋อ เข้าได้ไหม โอ้ ห้องน้ำ โอ้โห <laughs> โอ้โห ใครมันทำแบบนี้วะเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ อันนี้ไว้ทิ้งขยะได้ โอเค ทิ้งไป ทิ้งไปก่อน ไอ้บ้า ใครใช้ห้องน้ำทิ้งรอยเต็มพื้นเลย ท้องเสียไงวะ <laughs> รู้นะว่าบ้านมันแบบไอ้นี่อ่ะ เออ แต่ว่า แหม เลอะเกินไปมั้ง พระเจ้า โอเค ทิ้งก่อน ทิ้ง อะไรอ่ะ เอ้า มาอยู่ดีบ้านเปิดวะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ เปิดแล้ว ไม่มีอะไรอะเนาะ เออ ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีอะไร ทำไมต้องบิ้วเสียงด้วยไอ้ห่า <laughs> อ๋อไม่มี โอเค เสร็จแล้วห้องน้ำ จบ ไป ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว ห้องนี้ห้องไหน อ๋อ เปิดไม่ได้ อันนี้ห้องนั่งเล่น โอ้โห มันกิน <laughs> มันกินโคล่าหรือกินเหล้าวะพระเจ้า กินทิ้งนี่ทิ้งเลอะเทอะมาก โอเค โห มีอย่างเยอะเลย พระเจ้า ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ โคล่า เสียงอะไรวะ โอเค ทิ้ง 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 ทิ้งไปอีกรอบหนึ่ง แหม ทำงานบ้านนี้ดีจริงๆ เลอะคือเลอะโคตรๆว้าย โคคาโคล่าแมนเหรอวะ ปกติมีแต่เปซี่แมน ตัวแดงมันจะ เมื่อกี้มันมี ตกใจ ตกใจหมด โอ้ยพระเจ้า หันหนังไม่ได้เลยเนาะ ไม่มากันเนาะ แหม่ ปิดแล้วประตูเออ ปิด โอ้ เมื่อกี้ตัวดำ เมื่อกี้ตัวแดง มีตัวดำตัวแดง มาเป็นไฟแดงเลย <laughs> ต้องมีตัวเขียวกับตัวไอ้นี่อีกนะ เหลืองนะ มันจะฮาให้นะ ไฟแดงเลยเด้อ เคลียร์ทิ้งก่อน โอ้ พระเจ้า แค่มาทิ้งขยะ ไม่คิดว่าทำงานรายได้ น้อยๆแบบนี้จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงไง เออ แหม ทำทรงทำเสียง มา โอ้โห อันนี้อนาจใจเหลือเกิน ทำงานบ้านนี้ โอเค ทิ้งไป หมดแล้วถังขยะ โอเค ครบละ ต่อไปก็ถูพื้น ถูพื้น ง่ายๆ เนี่ยทำแบบนี้ก็สบาย เออ ง่ายๆ แป๊บเดียว ไม่จำเนาะ เออ ไม่จำ เออ แหม่ กลัวจริงๆ โอเค เรียบร้อย อีกหนึ่งห้อง เหลือ ฮอลเวย์ เอา เอา ฮอลเวย์ ไม่ทำอีกเหรอวะ เหลือ ออฟฟิศ เหลือ เบดรูม กับ บาทรูม อันนี้ อันนี้รอยปะ ไม่เกี่ยว อันนี้พื้น อ๋อ ไม่เกี่ยว <laughs> ขอโทษ เหลืออะไรมั่งตอนนี้ ห้องนี้เปิดได้ไหม เอาเปิดได้ ย่า <laughs> ไม่มองหรอก ไอ้บ้า เสียงอะไรวะ เออ ไอ้บ้าเอ้ย เปิดมันก็เอา หันหลังมันก็เอา เข้าเกมมันก็เอา มาเอาทุกทางเลยเนาะ ไอ้บ้า ไอ้เวน ไอ้ผีโคคาโคล่า <laughs> เขามีแต่เป๊ปซี่แมน เป็นโคคาโคล่า ไปต่อยเป๊ปซี่แมนดิ กูเป็นคนทำความสะอาด เพื่อน โอ้โห ดูเขากินนะ ให้เดาว่าเกมนี้ตอนแรกเขาใช้เป็นเหล้าใช่ไหม แล้วเขาเปลี่ยนเป็น ไข่เคาะประตูวะ เออ ไข่เคาะ ใครมาคงมาเคาะป่านนี้ ฝนก็ตก ทิ้งขยะก่อน เออ มาถู ไม่มีใครจำหน้าต่างใช่ไหม อันนี้ปะเอานี่กุญแจอะไรอ่ะ กุญแจ อ๋อห้องออฟฟิศ อันนี้ห้องล็อกเปิดไม่ได้ อย่าบิ้วเสียงดิเฮ้ย โอ้ต้องเดินกลับไปเหรอ ห้องไหนห้องออฟฟิศวะ เอาที่เปิดได้เอาในห้องออฟฟิศ โอ้โหดู พี่ทำงานหนักขนาดนี้เลยเหรอพี่ <laughs> ถังขยะอยู่ไหนวะ เอาที่กุญแจห้องหนึ่งอ๋อนี่ไง แหมขอโทษขอบคุณที่บอก เปิด ต่อไปก็ห้อง room key แต่ขอทิ้งกัน ทิ้ง เฮ้ยใครมาเฮ้ยอย่า ไม่เอา ไม่เอาไม่ ไม่อย่า ไอ้เหี้ยนะ ไอ้เวน มึงมุดใต้โต๊ะไอ้เวน มึงทำเผลอๆตัว โอ้ โอ้โห เอาทุกที่ที่เอาได้เลยหา ต่อไปห้อง room เหลือห้อง bedroom กับ bathroom เดี๋ยว เอ่อ bathroom ไม่เสร็จอีกเหรอ bathroom เหมือนอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อมันคนละห้องกัน restroom ก็คือห้องน้ำ bathroom คือห้องอาบน้ำ ห้องนี้ห้องไหน เปิดไปได้ อันนี้ทางเข้าบ้านใช่ไหม อยากออกไปแล้วอะ <laughs> อยากออกไปแล้วอะไม่อยากอยู่แล้วอะ เออเหลือตั้งสองห้อง ย่า โอ้โหมันไม่หายไปด้วย มันไม่หายไปด้วยมันไม่หายไปด้วยไม่หายไปด้วย เดินหามึงอะเดินเดินหามึงอะโอ้ โห ไอ้บ้า <laughs> ไอ้บ้า โอ้ยห้องไหนอยู่ไหนวะ ไม่ไม่โอ้ไม่จำเนอะโอ้ โอเคเปิดย่า โอ้โหมึงก็ปิดให้กู แม่ โอ้ห้องนี้ โอ้เริ่มเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อไฟ เปิดประตูไว้เดี๋ยวพอวิ่งหนีได้วิ่งออกไปเลยไม่อยากอยู่อะ โอ้ถังขยะอยู่นี่ โอ้โหเที่ยงคืนด้วย เออ ไอ้บ้าเอ้ย รีบทำให้มันเสร็จไป แหมต้องหันหลังหันไปหันมาอย่างเงี้ยมันก็จ้ำกูใต้โต๊ะดิ รู้มุกไปแก เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เที่ยงคืนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอโทษขอโทษ เออแหมเปิดทำพระเปิดทำพระแสงเลย เปิดซะดังเลย หลอนนะตอนนี้เริ่มหลอนนะ ไม่กล้าหันไปหันมาแล้ว ตอนแรกไม่กล้าถูพื้น ตอนนี้ไม่กล้าหันกลับ โอ้โหมันต้องมีเยอะแยะอะไรวะข้างหลังยกไปเยอะ เออไอ้บ้าเอ้ย อันนี้ออกเสียบอร์ดไม่เกี่ยว โอเคครบแล้ว ครบแล้วอย่านะ โอเคไม่มี ก็ถูพื้น ถูพื้น เหลือห้องเดียวก็เสร็จแล้วได้กลับบ้านแล้วไม่อยากอยู่แล้ว เอออย่านะ เออไม่มีโอเคเหลือห้องไงเหลือห้องบาธรูม อันนี้เปิดไปได้เนี่ยจะเป็นห้องข้างห้องขั้นขั้นกลางได้เลยวะ เฮ้ย ไม่ใช่หรอมั้ง Complete the trail little to set me free อะไรอ่ะ ไม่อยู่อะไม่อยู่อะ ออกไปได้ โอ้โหคงต้องถูด้วยเหรอ ไม่อยากถูอะ ออกเลยไหมกูไม่ถู เร็ว เร็ว อ้าวออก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  ออกเดี๋ยวนี้ออกออก ไป <laughs> ออกเดี๋ยวนี้ ไม่อยู่ออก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  ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ออกไม่ได้ด้วยห้องมันล็อก โหมันทุบมาแล้ว เฮ้ยบ้า ออกออก ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้ ออก ออกได้ออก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  โอ้ออกแล้วออก ไม่อยู่แล้วไอ้บ้า ยายเหี้ย คุณผ่านแล้วแต่คุณตาย After free the demon you are a fan of your business เอ็นที่สอง โอ้ตอนจบที่สอง คือมันมีโอกาสรอดไหมโดยที่ไม่ต้องปล่อยปีศาจอะ ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย แล้วใครสั่งให้มิวทำความสะอาดในบ้านที่เขามีการบูชายัญไว้ไอ้เวร แล้วนี่อะไรเนี่ย มิสเตอร์บีท โอ้ อันนี้ยังน่ากลัวมากกว่าไอ้ผีเมื่อกี้ โอ้โหจะบ้าตาย <laughs> จะบ้าตาย สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมขอนะ จบเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นตอนไหนต่อเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะคุณผู้ชม มันมีเหลืออีกสามตอน เออ ซึ่ง โอ้โห ไม่อยากเล่นเลยวะ เหลือ Vanishing of Karen Carter เอ้ย Karen Carter แล้วก็ Dollhouse แล้วก็ในชิป on ร้อยเก้าสิบ ซึ่งเดี๋ยวดูต่อนะครับว่า เรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม